สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง HONGFEI สาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมือนจะตายแล้วแต่ยังไม่ตายนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ คล้ายต้นไม้ยืนต้นตายแต่ไม่ตายนะครับ ผาดใบแล้วเป็นไม้ประดับที่สวยงามมากอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้พี่น้องนะครับนำไปเป็นไม้ประดับไปปลูกเป็นไม้ประดับอยู่ตามบ้านหรือนะครับ ใครมีอยู่ในที่ตัวเองนะครับ ก็นะครับสามารถนำนะครับขุดใช้ไมโครขุดไปปลูกไว้ที่หน้าบ้านตัวเองได้นะครับ อย่างเช่นอยู่ในที่ไร่นาของตัวเองอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับขุดไปประดับที่หน้าบ้านตัวเองได้นะครับต้นนี้ไปดูกันเลยนะครับ ว่าต้นไม้ชนิดนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ย้ำนะครับ ยืนต้นเหมือนตายแต่ไม่ตายนะครับต้นนี้คือต้นอะไรไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องเห็นไหมเห็นหรือยังครับ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับ เหมือนยืนต้นตายแต่ไม่ยังไม่ตายนะครับ ถ้าเข้าในเดือนมีนาเมษานะครับ ใบของเขาจะไม่มีเลยนะครับ จะผลัดใบทิ้งหมดเลยนะครับ เหลือแต่ลำต้นนะ แต่ไม่ตายนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาสังเคราะห์แสงยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ ใบไม่ไม่เหลือสักใบเลยนะครับ จะไม่เหลือเลยสักใบนะ จะเหลือแต่ต้นและ ก้านนะครับ กิ่งก้านสาขาและลำต้นนะครับลำต้นจะมีสีแดงอย่างนี้นะครับ สวยงามมากเลยเนาะ นะครับ เป็นไม้ประดับได้ชั้นดีเลยนะครับ ไปปลูกไว้ตามบ้านนะครับ ตามหมู่บ้านของเราเนาะ จะเป็นไม้ประดับชั้นดีเลยนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นมะคังแดงนะครับ ย้ำเลยนะครับ มะคังแดงนะ ไม่ใช่มะคังขาวนะครับ มะคังขาวจะเป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับ จะลำต้นสีขาวนะครับ แต่ต้นนี้คือต้นมะคังแดงนะครับ นี่เลยนะ ไม่มีใบนะครับ พี่น้องนะ เหมือนไม้ยืนต้นตาย แต่ไม่ยังไม่ตายนะครับ อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ต้นมะคังเนาะ สายพันธุ์นี้นะครับ หาได้ง่ายนะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็หาได้ยากนะสำหรับต้นมะคังแดงนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับ จุดสังเกตของต้นมะคังนะ โอ้นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ มีนะครับ มีของดีเนาะ นี่เกือบผมแล้วนะ เห็นไหมนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ พี่น้อง ไม่งั้นโดนแน่นอนนะครับ จุดสังเกตของเขาจะมีหนามนะครับ พี่น้อง นะ ให้พี่น้องดูนะครับ นี่เลยนะ จะมีหนามนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เปลือกลำต้นที่สีแดงสวยงามมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้นไม้มะคังแดงนะครับ ถ้าไปปลูกเป็นไม้ประดับไว้ตามบ้านเรือนบ้านเรานะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ จะเป็นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับ และเป็นไม้ที่ราคาแพงเลยนะครับ อันนี้ต้นนี้ผมไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีนะครับ มีต่อมีแตนเนาะพี่น้องนะครับ ดูไหนล่ะ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ <laughs> มันเตรียมพร้อมที่จะซัดผมเลยนะครับ ไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ มันมีอีกอยู่ต้นหนึ่งนะ นะครับมาดูอีกต้นหนึ่งนะคงจะไม่มีเนาะต้นนี้เนาะ นี่เลยนะครับดูลวดลายตามต้นของเขานะครับสวยงามมากไหมครับพี่น้อง นะผมว่าต้นมะคังนี้เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากจริงๆนะครับ ดูตามลวดลายตามหนามของเขาและสีลำต้นของเขานะ จะสวยงามมากเลยพี่น้องนะครับ ดูขึ้นไปเรื่อยๆนะอีกนิดเดียวนะครับเขาก็จะผลัดใบทิ้งให้หมดนะครับเหลือแต่ต้นและเหลือแต่ก้านนะครับนี่ที่ผมเรียกว่านะครับไม้ยืนต้นตายนะครับแต่ไม่ตายนะครับอะไรประมาณนี้นะ นี่เลยนะครับ ให้พี่น้องดูและสังเกตดู ให้ดีนะครับ นี่เลยเนาะ นะครับสำหรับต้นมะคังนะมาดูนะครับ เรื่องอื่นๆกันบ้างครับสำหรับของต้นมะคังนะครับมีนะครับ หลังจากที่เป็นไม้ประดับแล้วก็ยังมีนะครับอย่างอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมจะแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับ ชื่อนะครับท้องถิ่นแต่ละชื่อนะครับสำหรับต้นมะคังนะผมจะเรียกเป็นชื่อท้องถิ่นแต่ละชื่อให้พี่น้องได้ฟังนะบางพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จะเรียกมุยแดงนะครับหรือลุมปุกแดงลุมพุกแดงนะครับหรือจงกาขาวตะลุมพุกแดงนะจงกาขาวตะลุมพุกแดงจิ้งกาขาวอะไรประมาณนี้หรือหรือรวมทั้งนะครับมะคังป่านะครับหรือตุ่มกาแดงนะครับรวมกระทั่งนะครับในแถวภาคกลางจะเรียกโรคแดงนะนี่เลยนะครับชื่อแต่ละเหมือนพื้นที่ไม่เหมือนกันนะพี่น้องนะครับผมพาพี่น้องมาลงลึกดูเรื่อยๆนะครับว่าต้นมะคังนะครับควรรู้จักกันยังไงนะครับว่าจะพาพี่น้องมารู้จักกันยังไงนะครับ ต้นมะคังนะครับ พบได้นะใน เกือบทุกภูมิภาคเลยนะครับส่วนมากจะพบได้ที่ประเทศอินเดียนะครับอินโดจีนพม่าและไทยนะครับมักจะขึ้นตามป่าดิบแล้งนะป่าใดที่เป็นป่าเต็งรังป่าดิบแล้งนะครับลักษณะหินอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมป่าหินนะครับป่าหินอย่างนี้นะครับเป็นไร่เป็นนาของเรานะครับจะชอบขึ้นเนาะนะครับสำหรับต้นมะคังแดงนะครับ มาดูส่วนสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะครับสำหรับต้นมะคังแดงมีนะครับเนื้อไม้มีรสเย็นเฟื่อนนะครับใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้เลือดลมพิการนะครับเลือดลมไม่ดีนะครับสำหรับใครที่เลือดลมไม่ดีนะครับอาการ วูบวูบวาบนะครับสำหรับเลือดไม่ดีนะครับเหนื่อยง่ายนะอันนี้ใช้เนื้อไม้ของเขานะครับมาต้มน้ำดื่มนะครับจะช่วยแก้อาการได้นะครับใช้เป็นยาแก้ไข้ได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาระบุส่วนที่ใช้ยังไงนะครับพี่น้องลองไปพิจารณาหาข้อมูลดูอีกครั้งนะครับก่อนจะมาทำเป็นยากิน จริงๆนะครับแก่นใช้ผสมกับ มุ้ยขาวนะครับมุ้ยแดงน้ำแท่งเล็บแมวเงี้ยงปลาดุกนะครับเป็นยารักษาโรคมะเร็งได้นะครับรวมถึงโรคกระเพาะอาหารได้อีกนะครับ เปลือกต้นนะครับใช้เข้ายากับมุ้ยขาวนะครับทำเป็นยาลูกกลอนแก้ริดสีดวงทวารได้อีกนะครับอันนี้ในกรณีเปลือกลำต้นของเขานะครับใครที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับเราสามารถนะครับนำเปลือกลำต้นของเขานะครับไปทำเป็นยาได้นะครับเนื้อไม้ใช้ผสมกับหัวยาข้าวเย็นใต้หรือข้าวเย็นเหนือนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้กระษัยไตพิการนะรวมถึงโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะได้อีกนะครับยังมีอีกเยอะนะครับสรรพคุณทางยาของเขานะครับผมก็นะครับแนะนำได้แค่เพียงเท่านี้นะและผมก็นะครับพาพี่น้องมาดูนะว่าต้นมะคังแดงมีลักษณะยังไงนะครับถ้าพี่น้องนะครับอยากศึกษาข้อมูลที่เกี่ยว กับเขาจริงๆนะครับหรือจะนำมาทำเป็นยาจริงๆผมก็แนะนำให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาทำเป็นยาจริงๆนะครับ และผมก็นะครับมานำเสนอให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับว่าต้นมะคังแดงเป็นไม้ที่ยืนต้นตายแต่ไม่ตายนะครับเป็นไม้ที่สวยงามที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นะครับพี่น้องนะให้พี่น้องดูนะครับวันนี้อากาศไม่ดีนะครับ บรรยากาศนะครับมันอยากมืดๆคลึมๆนิดนึงนะครับบางครั้งกล้องผมก็นะครับ โฟกัสแสงไม่ได้นะครับอะไรปนี้ผมก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกันนะครับพืชนะ ยืนต้นตายแต่ไม่ตายนะครับมาดูกัน นี่คือต้นมะคังแดงนะครับเป็นไม้ที่สวยงามมากจริงๆนะครับพี่น้องหลังจากนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูตะวันตกดินกันนะครับนี่เลยทางหน้าผมนะครับ